เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Isuzu All New D-Max คันนี้ก็ยกระบบแอร์นะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้าน anurakair ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Isuzu All New D-Max คันนี้ก็ยกระบบแอร์นะคะ คันนี้ก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้ก็อยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิรอบๆนะคะ ก็อยู่ที่ 37 องศานะคะ ด้านค่าการทำงานต่างๆนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ด้านค่าความร้อนก็ไม่สูงนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนตัวคอมแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ที่รั่วนะคะ เปลี่ยนให้2เส้นเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีเปลี่ยนสวิตช์ pressure อีก1ตัวนะคะ เพราะว่าภายในระบบนะคะ ค่อนข้างดำเลยนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวลูกปืนลูกรอกอีก1ตัวนะคะ แล้วก็แผงแอร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะ พร้อมกับตัว dryer ที่อยู่ด้านข้างแผงนะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยาง O-ring ตามข้อต่อทุกข้อต่อนะคะ ตัวลูกยาง O-ring เราก็รับประกันให้1ปีกรณีรั่วซึมนะคะ ก็จัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้ง2ฝานะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 6 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33 องศานะคะ รถเดินเบาจอด test อยู่กลางแดดนะคะ ผ่านการใช้งานมาแล้ว 249,531 นะคะ หรือ 249,531 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ก็จะมียกตัวคอนโซลออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่พร้อมตัว expansion valve นะคะ ตัว expansion valve จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ด้วยนะคะ หน้าปัดก็ประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ล้างทำความสะอาดคราบน้ำมันนะคะ ที่กระเด็นตอนสายระเบิดให้นะคะ เพราะว่ากระเด็นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็กระจายหลายที่เลยนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เมื่อเช้าเราก็เป่าฝุ่นให้นะคะ ตู้หลังนะคะ ตัวสายน้ำยาแอร์ตรงนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็เลยแจ้งให้ช่างจัดการนะคะ เก็บให้นะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Isuzu All New D-Max นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือตัวแผงแอร์ที่รั่วนะคะ ก็จะรั่วประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวไดเออร์นะคะ ที่แนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ก็จะมีสายน้ำยาแอร์นะคะ ที่ระเบิดนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวคอมแอร์ล็อกนะคะ แล้วก็น้ำมันภายในระบบก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกปืนลูกรอกนะคะ แล้วก็ตัวสวิตช์ pressure อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะมีตู้แอร์พร้อมกับตัว expansion valve นะคะ ตัว expansion valve จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ แล้วก็จะมีตัวกรองแอร์นะคะ โชคดีนะคะ ที่คันนี้มีสายพาน2เส้น เพราะว่าถ้ามีสายพานเส้นเดียวนะคะ เวลาคอมล็อกก็อาจจะทำให้ตัวสายพานขาดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตัวสายพานแอร์นะคะ ก็แตกเลยนะคะ ส่วนตัวสายพานเครื่องหรือสายพานไดชาร์จตรงนี้นะคะ ก็ลองเริ่มลึกนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Isuzu All New D-Max นะคะ รถ Isuzu All New D-Max นะคะ หลักๆเลยนะคะก็คือสายน้ำยาแอร์นะคะ แตกนะคะ สายระเบิดนะคะ ก็ทำให้น้ำมันนะคะกระเซ็นมาตรงนี้เต็มเลยนะคะ ตัวสายระเบิดนะคะ ก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ตัวคอมแอร์ล็อกนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะหมุนไม่ได้นะคะ ตัวคอมแอร์ค่ะ ตัวด้านหน้านะคะ ปุ่มยางก็คือหายหมดแล้ว3ปุ่มนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 249531 นะคะ หรือ 249,531 กิโลเมตรนะคะ
ยกหน้าปัดของรถ Isuzu All New D-Max นะคะ
อย่างมันดึงไว้ปะ
สภาพภายในรถนะคะ หลังจากยกหน้าปัดนะคะ เดี๋ยวเราจะดูดฝุ่นความสะอาดนะ พรมหลังคอนโซลให้นะคะ หรือว่าหลังหน้าปัดให้ค่ะ ดูนะคะเศษฝุ่นนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ
บอกว่ามาโซ่ละ
รถ Isuzu All New D-Max นะคะ หลังจากที่เรายกตัวคอนโซลออกนะคะ เราก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ ชุดอะไหล่ที่ออกมาจากรถ Isuzu All New D-Max นะคะ หลักๆเลยนะคะก็คือสายน้ำยาแอร์เส้นนี้นะคะที่ระเบิดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็น้ำมันภายในระบบนะคะ ก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ ตัวสายที่ระเบิดนะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัว คอมแอร์ล็อกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะเห็นเลยนะคะว่าภายในระบบนะคะค่อนข้างดำเลยนะคะ แล้วก็โชคดีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่คันนี้มีสายพาน2เส้นนะคะ แต่ก็ตัวสายพานนะคะ ก็ได้รับความเสียหายนะคะ นี่ก็จะเป็นสายพานแอร์นะคะ ก็คือแตกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสายพานเครื่องนะคะ หรือว่าสายพานไดชาร์จนะคะ ก็จะมีตัวกรองแอร์นะคะ ที่ค่อนข้างอุดตันค่ะ แล้วก็จะมีตัวลูกปืนลูกรอกนะคะ ที่จะแนะนำที่จะเปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตู้แอร์แล้วก็แผงแอร์กันนะคะ
เช็ครั่วแผงแอร์ของรถ Isuzu All New นะคะ ตรงนั้นนะคะมีคราบชัดเจนนะคะนำแผงมาเช็ครั่วนะคะ แผงแอร์รั่วชัดเจนนะคะ แผงแอร์ก็ลงเช็ครั่วด้วยนะคะ ตัวตู้แอร์ก็ลงเช็ครั่วด้วยนะคะ ตู้แอร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนเมื่อปี 61 นะคะ ตอนนี้ก็ 65 ใช้งานมาประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ ก็มีคราบขี้เกลือต่างๆนะคะ ถามว่าตู้ตัวนี้ใช้งานต่อได้ไหมใช้ได้ค่ะ ถ้าล้างความสะอาดดีๆนะคะ ก็ใช้ต่อได้แต่ ก็ สภาพตู้แอร์นะคะ ก็คือจะหมดอายุตอนไหนยังไม่รู้นะคะ 6 เดือน 7 เดือน ถ้าตู้แอร์รั่วเราก็ต้องเสียค่าแรงมายกหน้าปัด แหวกอากาศเติมน้ำยาแอร์ใหม่อีกครั้งนะคะ
ครับครับ ก็ตอนนี้ถอดออกมาแล้วฮะรื้
เดี๋ยวจะมาสรุปรายการซ่อมของรถ
อก็ช่าง
Isuzu
น้อง เขาเจอปัญหาเรื่อง
All New D-Max นะคะ
ไปแล้วทำให้คอมแอร์ล็อก
รถคันนี้นะคะ เข้ามาซ่อมที่ร้านครั้งแรกนะคะ
อืม เนี่ยสาเหตุตอนนี้เรารื้อตู้ออกมาแล้วตู้ที่เปลี่ยนไป
วันที่ 30 เมษายน 61 ด้วยเลขไมล์
น้องเขากำลังเดี๋ยวเขาจะส่งคลิ 16,093 กิโลเมตรค่ะ เจอด้วยอาการนะคะที่เราเจอคือตู้แอร์รั่วนะคะ ก็เปลี่ยนตู้แอร์ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากเปลี่ยนตู้แอร์ก็ เจอปัญหานะคะ ก็คือคอมแอร์หลวมนะคะ คืนนั้นนะคะ ช่างก็ทำ OT ให้นะคะ เพราะลูกค้าแจ้งต้องเดินทางเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่อีกหนึ่งลูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาเปลี่ยน เข้ามาซ่อมอีกครั้งนะคะ ก็คือวันที่ 5 ตุลา 62 ด้วยเลขไมล์นะคะ 221,270 กิโลเมตรค่ะ ก็วิ่งใช้งานจากครั้งแรกนะคะมา 35,000 กว่าโลค่ะ ก็คือเข้ามาเปลี่ยนตัวไดเออร์นะคะ ที่แนะนำลูกค้าไปว่าตัวไดเออร์ต้องเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอม ล้างทำความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ แถมตัวกรองแอร์ฟรีให้ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ รถ ก็ใช้งานนะคะ ต่อเลขไมล์เมื่อวานนะคะ ก็คือ 249,531 กิโลเมตรค่ะ ก็คือวิ่งจากครั้งที่ซ่อมไปเมื่อ 62 นะคะ 28,000 กว่าโลนะคะ ก็คือพบ อาการนะคะ คอมล็อกนะคะ จากรายการซ่อมนะคะ ก็ปี 61 นะคะ เปลี่ยนตู้แอร์ คอมแอร์นะคะ ปี 62 เปลี่ยนไดเออร์นะคะ เติมน้ำมันคอมนะคะ ปี 65 เจอคอมแอร์ล็อกนะคะ เนื่องด้วยแผงแอร์มีการรั่วซึมนะคะ นี่นะคะ มีคราบนะคะ แล้วก็จะเห็นคราบน้ำมันนะคะ กระจายเต็มเลยนะคะ คือแผงแอร์ตัวนี้รั่วนะคะ หรือว่าแผงคอยล์ร้อนหน้ารถนะคะ จะเห็นนะคะ ด้านที่เป็นฝั่งไดเออร์นะคะ แห้งสนิทนะคะ ตรงไดเออร์ก็แห้งสนิทนะคะ แล้วก็รถรุ่นนี้นะคะ ตัวแผงคอยล์ร้อนหรือว่าแผงแอร์หน้ารถนะคะ ก็จะมีตัวอินเตอร์บังอีกทีนะคะ เราก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ตัวแป๊บน้ำยาแอร์ของรถ Isuzu All New D-Max นะคะ เดี๋ยวตัวนี้ให้ช่างจัดการล้างความสะอาดภายในนะคะ แล้วก็ล้างความสะอาดภายนอกนะคะ นี่นะคะ น้ำมันแบบค่อนข้างสกปรกนะคะ ภายในระบบ ตัวนี้คอมล็อกไปแล้วนะคะ ดูน้ำมันภายในนะคะ เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวให้ช่างจัดการลงมือล้างความสะอาดค่ะ
แบบน้ำยาแอร์ของรถ Isuzu All New D-Max นะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ เซตอะไหล่ของรถ Isuzu All New D-Max นะคะ หลักๆเลยนะคะก็คือตัวสายกลางนะคะที่รั่วนะคะ หรือว่าระเบิดนะคะ น้ำมันนะคะ ก็กระเซ็นที่ระเบิดนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ตัวคอมแอร์ล็อกนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวคอมใหม่นะคะ คอมตัวนี้ก็จะเป็นลูกสูบนะคะ ตัวเก่าก็จะเป็นโรตารี่นะคะ โชคดีนะคะที่คันนี้มีสายพาน2เส้นนะคะ ก็คือสายพานไดชาร์จแล้วก็สายพานแอร์นะคะ ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนนะคะ มีสายพานแค่คันเดียวนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้นะคะ ตัวสายพานนะคะ เราก็เลือกใช้ของ Isuzu นะคะ ชุดตู้แอร์กับชุดสายพานนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่ของ Isuzu นะคะ นี่ก็จะเป็นตู้แอร์พร้อมกับตัว expansion valve นะคะ ตัว expansion valve ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ นี่ก็คือตัวสายพานไดชาร์จนะคะ หรือว่าสายพานเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีแผงแอร์นะคะ พร้อมกับตัวไดเออร์นะคะ ตัวไดเออร์เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็ลูกยาง O-ring ทุกข้อต่อนะคะ แล้วก็จะมีกรองแอร์นะคะ ตัวกรองแอร์ก็เลือกใช้ของโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ ตู้แอร์ใหม่ของรถ Isuzu All New D-Max นะคะ ตัวตู้แอร์ใหม่นะคะ เราก็ต้อง QC กันก่อนที่เราจะประกอบลงรถนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะก็จะต้อง ยกตัวหน้าปัดออกนะคะ ก็ไม่มีจุดรั่วซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถกันค่ะ จากที่เราประกอบตู้แอร์ใหม่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะยกตัวคอนโซลขึ้นไปประกอบบนรถนะคะ
หมายเบอร์มันหายไปไหนไว้เนาะ มันจะเป็น
คอมแอร์ของรถ Isuzu All New D-Max นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอมใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมที่เราถ่ายออกมาจากตัวคอมใหม่นะคะ เพื่อถ่ายออกมาดูนะคะ ว่าภายในระบบนะคะให้น้ำมันคอมมาเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเดี๋ยวเราจะได้เติมตัวเดิมนะคะ ที่ถ่ายออกมาจากคอมคืนเข้าไปนะคะ